รายงานผลการปฏิบัติงานของนายชลพรรษ สวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 395 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน สรุปผลการปฏิบัติงานของนายชลพรรษ สวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการวางแผนและบริหารจัดการด้านวิชาการ ดังนี้ 1.1 การบริหารและการพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรและศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล 1.2 การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามสาระและหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.3 การจัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำแผนการนิเทศและนิเทศการปฏิบัติงานของครูอย่างต่อเนื่อง 1.4 การจัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูได้มีการวัดและประเมินผลนักเรียนตามสภาพจริง 1.5 การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้ส่งเสริมการจัดการ การผลิต การพัฒนา การใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการจัดการเรียนการสอน 1.6 การจัดระบบการประกันคุณภาพและนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. ร่วมกันวางแผน 2. ร่วมกันปฏิบัติ 3. ร่วมกันตรวจสอบประเมิน 4. ร่วมกันปรับปรุงแก้ไข 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยได้ดำเนินการดังนี้ 2.1 การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน จัดเครือข่ายการประสานงานกับหน่วยงานราชการอื่น ๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยเสริมสร้างระบบการทำงานเป็นทีม 2.2 การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติงาน จัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาโรงเรียน โดยยึดหลักความเป็นธรรม จัดทำหลักฐานการใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่างถูกต้อง 2.3 การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ได้ปรับปรุงโครงสร้างบริหารงานภายในโรงเรียน และมอบหมายงานให้กับบุคลากร โดยพิจารณาตามความสามารถของแต่ละบุคคล 2.4 การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและสภาพบรรยากาศ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรม 2.5 การบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมและจัดอบรมเพื่อเพิ่มพูนทักษะชีวิต เช่น อบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน จัดกิจกรรมป้องกันภัยยาเสพติด จัดกิจกรรมชุมนุม อย.น้อย จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จัดอบรมให้ความรู้และตรวจสุขภาพนักเรียน 2.6 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตามคุณภาพชีวิตและคุณภาพทางวิชาการ จัดหาทุนให้นักเรียนที่ขาดแคลน จัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ส่งเสริมการดูแลเด็กพิการเรียนร่วม 3. ด้านการบริหารและการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้ร่วมกับคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาในการดำเนินงาน โดยกำหนดวิสัยทัศน์โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ มุ่งส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน ส่งเสริมพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ คุณธรรม มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ พัฒนาระบบการบริหาร และศักยภาพครู บุคลากรทางการศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน หน่วยงานราชการอื่น ร่วมกันพัฒนาโรงเรียน ผู้เรียนในทุกๆด้าน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ดำเนินการดังนี้ วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 6. งานอื่น ๆ ภาระงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 3 6.1 นักเรียนได้เรียนรู้ โรงเรียนได้จัดเนื้อหาสาระและกิจกรรม ให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน 6.2 ครูมีนวัตกรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สื่อการเรียน นวัตกรรม ในการจัดการเรียนการสอน และอำนวยความสะดวกเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และมีความรู้ในด้านต่างๆ 6.3 ผู้นำมีธรรมาภิบาล ใช้หลักการบริหารสถานศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล 6 หลัก 6.4 สถานศึกษาปลอดภัย จัดทำและประกาศใช้มาตรการในการรักษาความปลอดภัย 6.5 การจัดการเรียนการสอนห้องเรียน IEP โรงเรียนได้นำนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต 3 ที่ส่งเสริมให้พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านภาษาอังกฤษ ให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์จึงเปิดการเรียนห้องเรียน IEP ในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 1 ห้องเรียน จำนวนนักเรียน 30 คน 6.6 การดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบาย Quick Policy 10 ประการ โรงเรียนได้นำนโยบายดังกล่าวมาชี้แจงให้ครู บุคลากรทางการศึกษาได้รับทราบ และร่วมกันวิเคราะห์วางแผนในการดำเนินงาน จัดทำโครงการ ปัจจุบันอยู่ในช่วงการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติทั้ง 10 ประการ 6.7 การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้แจ้งให้ครูดำเนินการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การอบรมค่ายคุณธรรม การจัดทำโครงงานคุณธรรม และรับการประเมินโรงเรียนคุณธรรม 3 ดาว 7. นวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนได้นำนวัตกรรมพิบูลรักษ์โมเดล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วม ยึดการบริหารตามหลักคุณธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรมต่อไป จากการนำเสนอจากที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น จะเห็นได้ว่าการบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียนมีเป้าหมายชัดเจน ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความแตกต่างที่มีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน สู่การเป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน โดยการนำของนายชลพรรษ สวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ